สวัสดีครับ พบกับช่องเอเชียโฟนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีการเปลี่ยนจอชุดนะครับ ของ Samsung j เจ็ด Core นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม Samsung j เจ็ด Core นะครับ เดี๋ยวลองแกะฝาหลังดูนะครับ รหัส ตัวเครื่องนะครับ เอส เอ็ม นะครับ เจ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอฟ นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ j เจ็ด เลยนะครับผม แต่เป็นคนละรุ่นกันเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอครับ ก่อนจะติดนะครับ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับ ตัวกันความร้อนนะครับ สติกเกอร์นะครับ ติดหรือยังนะครับ จะติดอยู่สองที่นะครับ หนึ่งกับสองนะครับ ตัวนี้ดูด้วยนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แปรงสีฟันเก่านะครับ ตัวงัดนะครับ ไขควงสี่แฉกนะครับ ตัวนี้กาวติดหน้าจอนะครับ ของยาฮัน วาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆ ท่านไหนนะครับที่ จะซื้อนะครับ ซื้อหลอดเล็กได้นะครับ หาซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลอดเล็กๆนะครับ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ยี่ห้อไหนได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำมันรอนสันนะครับ ตัวนี้จะใช้ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะติดจอนะครับ คราบกาวคราบอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ท่านไหนปิดเครื่องไม่ได้นะครับผม ยังไงก็ต้องถอดแบตออกอยู่แล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับ ฝา ฝาหลังนะครับ ออกเลยครับผม ตัวนี้งัดออกได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นฝาพลาสติกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เอาแบตออกได้เลยนะครับผม ง่ายอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะแกะตัวนี้นะครับ ออกเลยนะครับ จะใช้ตัวงัดนะครับ งัดออกได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับ ของแพร แพรจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ งัดออกเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาจอออกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นจอชุดนะครับ ชุดแบบนี้เลยนะครับผม เอาออกง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ข้อควรระวังนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีชุด ชุดปุ่มโฮมนะครับ เป็นชุดอยู่ตรงนี้นะครับผม ระวัง ระวัง ไอ้สายด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะงัดด้านบนก่อนนะครับ บนลงนะครับ ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะงัดเลยนะครับ ไหนๆก็เสียแล้วนะครับ จอนะครับ ไหนๆก็จะเปลี่ยนเลยนะครับผม ตัวนี้งัดออกไปเลยนะครับ กาวจะอยู่รอบๆเลยนะครับ รอบข้างเลยนะครับ ตัวนี้ถูรอบๆเลยครับผม ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับงัดบนก่อนก็ได้นะครับงัดล่างเดี๋ยวเราค่อยๆทำนะครับผมเพราะด้านล่างจะมีชุดสายแพรอยู่นะครับ ของปุ่มโฮมนะครับกลัวจะโดนจะขาดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้งัดไปเลยนะครับเพื่อนๆไหนๆก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ท่านไหนนะครับที่ มีไดร์เป่าผมนะครับใช้ได้นะครับมีเครื่องเป่าลมร้อนใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ผมจะสาธิตวิธีการงัดไปเลยนะครับผม เพราะเพื่อนๆ สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับผมกดออกไปเลยนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ ติดแน่นเลยนะครับตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ ตรงตูดตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจอเก่านะครับ ปุ่มโฮมนะครับจะแยกออกมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดนะครับชุดแพร ชุดแพรของปุ่มนะครับตัวนี้โฮมนะครับปุ่มกลับนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ผมจะสาธิตไม่ต้องแกะหลังนะครับแกะแต่ด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับทำความสะอาดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมให้สะอาดเลยนะครับ คราบกาวนะครับ คราบฝุ่นนะครับ ตัวขอบนะครับทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับติดเลยนะครับผมคราบกาวนะครับ แปรงสีฟันเก่านะครับ ดูกล้องด้วยนะครับผมดูฝุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จอที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนจอทุกครั้งนะครับต้องเทสจอก่อนนะครับ ตัวนี้ติดแพร จอไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองใส่แบตดูนะครับ นี่เปิดเครื่องดูนะครับผมเทสดูนะครับ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอเครื่องบูตก่อนนะครับ โอเคนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองเทสจอกันก่อนนะครับ กดนะครับ ดอกจัน สี่เหลี่ยม ศูนย์ ดอกจัน สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ทัชนะครับผม ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ลองเทสดูนะครับ ลากให้รอบเลยนะครับผม แต่หากเส้นนะครับต้องเป็นเชื่อมกันทั้งหมดนะครับ ถ้าหากขาดนะครับ ถือว่าตัวทัชจอไม่สมบูรณ์นะครับผม แบบนี้นะครับ ต้องเป็นเส้นเชื่อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องเลยนะครับตัวนี้ผมจะทำความสะอาดนะครับ น้ำมันรอนสันนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้เศษผ้าได้นะครับ หรือว่าที่แถมมานะครับ ที่เช็ดกระจกนะครับ ฟิล์มกระจกนะครับผม ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เช็ดให้รอบเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะติดกาวเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ติดเหมือนเดิมนะครับ บนลงล่างนะครับ ถือเยื้องสัก สี่สิบ องศานะครับ ตรงนี้ระวังกล้องนะครับผมอย่าให้โดนนะครับ เว้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ติดไปเลยนะครับ เว้นนะครับ เว้นหนึ่งเว้นสองเว้นสามนะครับ ตัวนี้เว้นที่กล้องนะครับผม นอกนั้นติดไปเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ปุ่มโฮมนะครับผม ตัวนี้วางไปที่จอได้เลยนะครับ ปุ่มโฮมนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ค่อยๆทาบไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูรอยต่อนะครับเพื่อนๆ ให้สนิทเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปุ่มโฮมอยู่ตรงนี้นะครับ ลองกดดูนะครับผม ต้องลงนะครับ แบบนี้เลย ต่อไปติดแพรแบตนะเออแพรของจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆ ค่อยๆกดลงไปนะครับ ตัวสายแพรของของจอนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับผม จอติดไม่ติดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ กดให้สนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคขึ้นปกตินะครับ ท่านไหนนะครับที่เปิดแล้วไม่ขึ้นนะครับผม นำแบตออกนะครับ ตัวนี้เอาออกก่อนนะครับผม สายแพรนะครับ แล้วก็เอาใส่เข้ากลับใหม่นะครับ แล้วก็ใส่แบตเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะหลวมนะครับที่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ จอขึ้นปกติเลยนะครับ ต่อไปก็ฝาครอบนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ ฝาหลังนะครับ กดไปเลยนะครับผม ดูความ เรียบนะครับ ดูรอบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ หนังยางนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะรัดไว้นะครับ สัก ยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆ ยางเส้นใหญ่นะครับ รัดเป็นสองครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ยางเส้นเล็กนะครับ รัดแค่ครั้งเดียวนะครับผม แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้นะครับผม ยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ ลอกสติกเกอร์ด้านนอกออกนะครับผม ทำความสะอาดติดฟิล์มนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนจอชุดนะครับ ของ j เจ็ด Core นะครับผม สวัสดีครับ